สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับทุกท่าน วันนี้พบกับช่องหมิวชวนทำกินเช่นเดิมนะคะ วันจันทร์ที่ 25 ธันวาคม พ.ศ. 2566 เคล็ดลับคงความสวยงามของแอนอรดีอยู่ที่ไหน ซอแอนมีคำตอบค่ะ วันนี้ซอแอนก็จะมาเล่าเคล็ดลับต่างๆ ที่ซอแอนใช้อยู่ณปัจจุบัน ซอบอกว่าเห็นหลายคนถามกันเข้ามากันเยอะมากว่าแอนขึ้นเวทีคอนเสิร์ตหลายชั่วโมง แต่ทำไมหน้ายังสวยเป๊ะ เมคอัพไม่มีเยิ้ม แน่นอนว่าแอนมีหนึ่งตัวช่วยดีๆ นั่นก็คือแป้งสิเนหานะคะ แป้งที่แอนเป็นพรีเซนเตอร์ใช้เองเป็นประจำ แล้วก็บอกต่อให้ทุกคนลองใช้ดู แอนบอกว่าตลับนี้เพียงตลับเดียวที่ช่วยกลมกลืนผิวได้เนียน แล้วก็หน้าสดใสขึ้น และที่สำคัญคือคุมมันกันเหงื่อได้ดีมาก เป็นตัวช่วยที่แอนต้องมีติดกระเป๋าไปตลอด นี่คือเคล็ดลับของซอแอนนะคะ ที่ใช้แป้งตลับเดียว ช่วยทำให้หน้าเนียนใส คุมมันคุมเหงื่อได้ แม่แม่ FC ท่านใดสนใจก็ลองเข้าไปดูนะคะ แม่เข้าไปที่เพจแอนอรดีแฟนเพจ ถ้าสนใจก็ลอง search นะคะ ลองซื้อมาใช้ดูค่ะ รับรองได้ไม่ผิดหวัง เพราะซอแอนใช้อยู่ทุกวันนี้ ทำงานเหนื่อยๆ แล้วก็ทำงานติดๆกันหลายวัน แต่ซอแอนก็ไม่โทรมนะคะ ก็มีตลับนี้ตลับเดียวเท่านั้นที่ช่วยให้ซอแอนผิวใสกลมกลืนนะคะ แล้วก็ดูใสขึ้น อย่างเห็นได้ชัดเจนเลย แม่แม่ท่านใดอยากสวย อยากผิวเนียนเหมือนซอแอนก็ลองดูค่ะ ไม่เสียหาย ฝากเป็นกำลังใจให้ซอแอนกันด้วย สำหรับคลิปนี้แอนก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากแอนอรดีแฟนเพจ ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ